สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ จัดหนักจัดเต็มกองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพจำนวนมากทำลายฐานทัพอากาศของกองทัพรัสเซียในเมือง Rostov เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และส่งโดรนพลีชีพถล่มคลังน้ำมันขนาดใหญ่ของประเทศรัสเซียใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินไฟลุกโชติช่วงชัชวาลและโดรนพลีชีพยูเครนทำลายยานเกราะ บี เอ็ม พี สาม ของกองทัพรัสเซียมุดเข้ารูแม่นเหมือนจับวางทำลายเสียหายไฟลุกและยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียวิ่งมาถูกจรวดต่อต้านรถถังของยูเครนทำลายระเบิดแตกกระจายเสียหายยับเยิน เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนนะครับได้ทำการส่งโดรนพลีชีพจำนวนมากถล่มโจมตีฐานทัพอากาศของกองทัพรัสเซียนะครับที่ระบุว่าเป็นฐานทัพอากาศที่ชื่อโมโดซอฟนะครับของประเทศรัสเซียในภูมิภาค Rostov นะครับจนทำให้มีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงและรุนแรงและเกิดไฟลุกโชติช่วงชัชวาลจากตำแหน่งที่เป็นฐานทัพอากาศของกองทัพรัสเซียที่มีเครื่องบินรบเทพของกองทัพรัสเซียประจำการอยู่จำนวนมากทั้งรุ่นซูสามสิบสี่ซูสามสิบห้ารวมถึงซูสามสิบและอีกหลายรุ่นด้วยกันนะครับที่ถูกทำลายเสียหายด้วยมือของโดรนพลีชีพจำนวนมากของกองทัพยูเครนโดยกระทรวงกลาโหมของรัสเซียและยูเครนรายงานว่ามีโดรนถึง เจ็ดสิบห้า ลำจากยูเครนนะครับมาโจมตีใส่พื้นที่ภูมิภาค Rostov ของประเทศรัสเซียนะครับและหนึ่งในสถานที่ที่กองทัพยูเครนส่งโดรนมาโจมตีนั้นก็คือฐานทัพอากาศโมโดซอฟของกองทัพรัสเซียแห่งนี้จะทำให้มีเหตุการณ์ไฟลุกโชติช่วงชัชวาลแบบนี้นะครับที่เป็นการทำลายฐานทัพอากาศของกองทัพรัสเซียเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีที่มีทั้งฐานทัพอากาศคลังกระสุนด้วยนะครับพี่น้องที่อยู่ในบริเวณฐานทัพอากาศแห่งนี้และมีภาพวิดีโอที่ถ่ายไว้โดยประชาชนชาวรัสเซียรวมถึงเจ้าที่ท้องถิ่นของรัสเซียด้วยนะครับถ่ายวิดีโอลงนะครับแสดงให้เห็นถึงการไฟลุกไหม้เสียหายวอดวายยับเยินรุนแรงจริงๆนะครับและคาดว่างานนี้ทำให้เหล่าเครื่องบินรบ
Да, БК. БК взрывается.
เทพของกองทัพรัสเซียตระกูลซูต่างๆนานานะครับ
Походу склад с БК.
เสียหายยับเยินไม่สามารถนำมาลุกลามประเทศยูเครนหรือมายิงจรวดใส่พื้นที่ของประเทศยูเครนได้อีกแน่นอนนะครับถ้าลำไหนโดนไปเต็มๆนะครับคาดว่างานนี้เผด็จการปูตินปวดหัวแน่นอนนะครับไม่รู้ว่า เอส สี่ร้อย เอส สามร้อย ที่ว่าเทพนักเทพน้ำรู้ว่าทำอะไรอยู่นะครับทำให้โดรนพลีชีพราคาถูกของกองทัพยูเครนมาทำลายฐานทัพอากาศของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้อยู่เรื่อยมานะครับพี่น้องไม่มีทางที่จะปกป้องได้เลยนะครับถ้ากองทัพยูเครนนั้นส่งโดรนพลีชีพรวมตัวกันครั้งเดียวจำนวนมากมาถล่มแบบนี้ทำให้ เอส สามร้อย เอส สี่ร้อย สกัดไม่ทันหรือลืมเสียบปลั๊กนะครับพี่น้องสุดท้ายก็ส่งผลให้ฐานทัพอากาศของกองทัพรัสเซียเหล่านี้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีไฟลุกโชติช่วงชัชวาลตามภาพที่เห็นไปในที่สุดนะครับและคาดว่าถ้ามีทหารรัสเซียประจำการอยู่ในฐานทัพอากาศดังกล่าวด้วย ดับสยองคาฐานทัพอากาศของเขาด้วยแน่นอนนะครับโดนไปเต็มๆซะขนาดนั้นซัดตุ้มซัดตุ้มใส่ไม่ยั้งแบบนี้นะครับพี่น้องงานนี้กองทัพยูเครนก็สามารถทำลายยุทโธปกรณ์ของกองทัพ russia ในดินแดนของประเทศ russia ได้อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะเครื่องบินรบเทพของกองทัพ russia ที่มีบทบาทในการลุกลามประเทศยูเครนอยู่บ่อยครั้งที่ชอบยิงขีปนาวุธมาโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศยูเครนนะครับสุดท้ายเครื่องบินรบเหล่านี้ก็กรรมตามสนองนะครับถูกกองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพบินมาโจมตียันประเทศ russia เลยนะครับพี่น้องในภูมิภาค Rostov แห่งนี้จะทำให้มีความเสียหายเกิดขึ้นเป็นวงกว้างในฐานทัพอากาศเหล่านี้นะครับพี่น้องคาดว่างานนี้เผด็จการปูตินปวดหัวแน่นอนเสียเครื่องบินรบซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เรื่อยมานะครับพี่น้องจากการที่ไปโจมตีเล่นงานประเทศยูเครนก่อนสุดท้ายผลกรรมก็ตามสนองแบบนี้นะครับเพราะว่าไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและนอกจากฝูงโดรนของกองทัพยูเครนจะโจมตีใส่ฐานทัพอากาศของ russia ในภูมิภาค Rostov แล้วยังได้โจมตีใส่พื้นที่คลังน้ำมันรวมถึงคลังกระสุนและโรงงานปิโตรเลียมของประเทศ russia ด้วยนะครับในพื้นที่ของประเทศ russia หลายแห่งด้วยกันโดยได้ทำลายคลังกระสุนที่ภูมิภาคโอรอฟทำลายโรงงานอัลลัดของหน่วยงานรัฐบาล russia นะครับที่เป็นรัฐบาลกลางสำหรับการเก็บอาหารและอุปกรณ์ฉุกเฉินของ russia ที่เขตทางใต้ในภูมิภาค Rostov และทำลายโรงงานผลิตสินค้าปิโตรเลียมให้กับกองทัพ russia และคลังน้ำมันที่ภูมิภาคเบลโกรอดด้วยนะครับที่ถูกกองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพบินมาถล่มโจมตีจนทำให้เสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีเกิดไฟลุกโชติช่วงชัชวาลตามภาพที่เห็นเลยนะครับที่กองทัพยูเครนจัดหนักจัดเต็มส่งโดรนราคาถูกนะครับบินมาอย่างไกลจากดินแดนของประเทศยูเครนบินมาถล่มทำลายบริเวณที่เป็นส่วนส่งกำลังบำรุงของกองทัพ russia เหล่านี้ด้านน้ำมันและยุทโธปกรณ์อื่นๆนะครับพี่น้องรวมถึงกระสุนด้วยและอาหารการกินด้วยของกองทัพ russia นะครับถูกทำลายเสียหายยับด้วยน้ำมือของโดรนพลีชีพราคาถูกของกองทัพยูเครนจะทำให้งานนี้ไม่รู้ว่า เอส สามร้อย เอส สี่ร้อย หรือขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานเทพของกองทัพ russia ทำไมไม่เสียบปลั๊กนะครับถึงปล่อยให้โดรนจำนวนมากของยูเครนบินมาถล่มโจมตีแบบนี้ได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหลือเกินที่กองทัพ russia ของเผด็จการปูตินสูญเสียคลังน้ำมันสูญเสียยุทโธปกรณ์ที่จำเป็นต่อกองทัพแบบนี้นะครับพี่น้องสุดท้ายงานนี้ก็ทำให้กองทัพยูเครนสามารถตัดการส่งกำลังบำรุงของกองทัพ russia ได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับไม่สามารถนำน้ำมันหรือยุทโธปกรณ์รวมถึงอาหารการกินจากพื้นที่เหล่านี้ที่ถูกกองทัพยูเครนทำลายไปเติมให้กับทหาร russia ที่ไปรุกรานประเทศยูเครนได้ต่อไปนะครับงานนี้คาดว่าน่าจะเป็นเพราะกรรมตามสนองประเทศ russia ด้วยนะครับเพราะว่าประเทศ russia นั้นไปยิงขีปนาวุธยิงโดรนใส่ประเทศยูเครนทำให้พวกเขานั้นไฟไหม้เสียหายบ้านเรือนของพวกเขาต้องพังทลายเพราะน้ำมือของ russia ปูตินนะครับสุดท้ายก็มาวันนี้ ถูกกองทัพยูเครนเอาคืนจัดหนักจัดเต็มอยู่เรื่อยมานะครับรอกองทัพ russia ของเผด็จการปูตินนั้นไปลุกรานเขาก่อนช่วยไม่ได้สุดท้ายไม่ทุกแก่ท่านตรงนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับรายการต่อมานะครับเป็นผลงานของโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนอีกแล้วที่ได้บินมาถล่มโจมตีสายยานเกราะเทพของกองทัพ russia ที่ระบุว่าเป็นยานเกราะเทพรุ่น บี เอ็ม พี สาม นะครับของกองทัพ russia จอดดูไม่ดูตามมาตาเรือสุดท้ายก็เป็นอาหารของโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนพุ่งใส่ในรูบริเวณที่เป็นตำแหน่งของพลขับยานเกราะ บี เอ็ม พี สาม ของกองทัพ russia คันนี้ครับจะทำให้เกิดไฟลุกโชนช่วงชัชวาลและคาดว่าจะเป็นเศษเหล็กอีกไม่นานนี้นะครับพี่น้องไฟไหม้เสียหายวอดวายยับเยินซะขนาดนั้นซึ่งถ้าระเบิดจากโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนไปจุดติดกระสุนที่อยู่ในยานเกราะ บี เอ็ม พี สาม คันนี้คาดว่าจะระเบิดไม่นานนี้แน่นอนนะครับจากการที่ถูกโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนถล่มโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างต่อเนื่องนะครับส่งยานเกราะรถถังเทพของกองทัพ russia จำนวนมากเป็นเศษเหล็กเศษปุ๋ยในแดนของประเทศยูเครนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เรื่อยมานะครับเพราะว่ามารุกรานเขาก่อนนะครับช่วยไม่ได้สุดท้ายไหมทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับในเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ทหาร russia นะครับขับยานเกราะรถถังนะครับมาในพื้นที่แนวหน้าการรบแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับเมื่อถูกกองทัพยูเครนดักเล่นงานนะครับโดยทหารยูเครนยิงจรวดต่อต้านรถถังนะครับพี่น้องโจมตียานเกราะคันนี้จนทำให้ซัดตึมไปเต็มๆนะครับส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีและทำให้ยานเกราะของกองทัพ russia คันนี้ที่บรรทุกทหาร russia มาเต็มคันรถนั้นเสียหายยับเยินนะครับและมีภาพที่ทหาร russia พยายามวิ่งออกมาจากรถถังยานเกราะคันนี้นะครับแต่แอดมินก็ต้องตัดไปนะครับเพราะว่าเป็นภาพที่สยองอยู่พอสมควรที่มีทหาร russia ถูกโจมตีและบาดเจ็บจากการโจมตีด้วยจรวดต่อต้านรถถังของกองทัพยูเครนคันนี้นะครับแต่งานนี้ก็ทำให้ทราบว่าทหาร russia ผู้รุกรานนั้นไม่ตายก็คางเหลืองจำนวนมากแน่นอนนะครับจากการโจมตีไปเต็มๆซะขนาดนั้นนะครับพี่น้องนับเกินนับสยองเป็นปุ๋ยในดินแดนของประเทศยูเครนอย่างต่อเนื่องต่อไปเรื่อยมานะครับจากผลกรรมที่ตามสนองทหาร russia เองที่อยู่ดีว่าดีมารุกรานเขาก่อนช่วยไม่ได้สุดท้ายไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองก็คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ